สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันนะคะ ในบทที่ 3 เรื่องอ่านป้ายได้สาระนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบนะคะ ก็กติกาเหมือนเดิม ครูก็จะให้นักเรียนเขียนคำถามแล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง1ข้อนะคะ เราไปดูแบบทดสอบกันเลยค่ะ ในข้อที่ 1 มรดกตกทอดที่คุณปู่ให้กับคุณพ่อของแหลมคืออะไรกอไก่รถบรรทุก ขอไข่รถกระบะ คอควายรถจักรยานยนต์ งองูที่นาทำกิน ข้อที่ 2 คำใดเป็นคำที่เกิดใหม่ในภาษาไทย กอไก่หวานใจ ขอไข่กิ๊ก คอควายคนรัก งองูแฟน ข้อที่ 3 คำว่าเยอะแยะเป็นภาษาพูด ถ้าเป็นภาษาเขียนใช้คำใด กอไก่เกลื่อนกลาด ขอไข่มากมาย คอควายหลากหลาย งองูอลังการ ข้อที่ 4 ผู้ที่ใช้ทางด่วนต้องขับรถด้วยความเร็วเท่าใด กอไก่ไม่เกิน 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอไข่ไม่เกิน 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คอควายไม่เกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง งองูไม่เกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อที่ 5 เป็นไงเธอสบายดีไหม ประโยคนี้ควรพูดว่าอย่างไรจึงจะสุภาพ กอไก่เป็นไงจ๊ะเธอสบายดีไหม ขอไข่เป็นไงจ๊ะเธอสบายดีไหมจ๊ะ คอควายว่าไงล่ะเธอสบายดีไหมจ๊ะ งองูเป็นอย่างไรจ๊ะเธอสบายดีไหม ข้อที่ 6 ข้อใดมีภาษาพูด กอไก่เขามาตั้งแต่ไก่โห่ ขอไข่ฉันมีงานยุ่งมาก คอควายผมไม่ชอบไปไหน งองูขนุนลูกนี้อร่อยมาก ข้อที่ 7 คนกลุ่มใดทำให้ภาษาไทยเกิดใหม่มากที่สุด กอไก่นักการเมือง ขอไข่นักวิชาการ คอควายครูอาจารย์ งองูกลุ่มวัยรุ่น ข้อที่ 8 ข้อใดคือจุดมุ่งหมายของป้ายข้างทางที่ว่าขับไวไปวัด กอไก่เชิญชวนให้ไปทำบุญที่วัด ขอไข่ชี้แนะว่าไม่ควรจอดรถที่วัด คอควายเตือนสติเรื่องการใช้รถใช้ถนน งองูแนะนำเกี่ยวกับการขับรถเร็ว ข้อที่ 9 จุดมุ่งหมายของการเดินทางในวันนี้คืออะไร กอไก่ชมงานเกษตรทฤษฎีใหม่ ขอไข่ชมงานแสดงสินค้าโอท็อป คอควายชมงานแสดงมหกรรมยานยนต์ งองูชมงานกาชาดประจำปีของจังหวัด ข้อที่ 10 เจ้ากรงในเรื่องนี้หมายถึงอะไรกอไก่สุนัขขอไข่กระบือคอควายรถอีแตนงองูรถกระบะนะคะ แบบทดสอบก็จะมีอยู่ 10 ข้อนะคะนักเรียน ต่อไปคุณครูก็อธิบายไปข้างต้นแล้วนะคะ ก็คือให้นักเรียนเขียนคำถาม และเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง1ข้อลงในสมุดของนักเรียนนะคะ ในชั่วโมงนี้เนื้อหาก็ได้จบเพียงแค่นี้นะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ